bambam เผยถึงดราม่าระบบเสียงงานประกาศรางวัล กลายเป็นดราม่าเดือดร้อนระอุ เมื่อศิลปินชาวไทย แบมแบมกันพี่มุกหรือแบมแบม GOT7 ออกมาโพสต์ถึงงานประกาศรางวัลงานหนึ่ง ที่ในงานดังกล่าว จัดขึ้นที่ต่างประเทศเป็นครั้งแรก และประเทศไทยก็ได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานประกาศ รางวัลสุดยิ่งใหญ่อลังการนี้ แต่ในงานกลับมีปัญหาบ่อยทั้งระบบเสียง ไม่ดับที่นั่งบางโซนไม่ได้ยินเสียงทำให้แบมแบมออกมาโพสต์ข้อความผ่าน X ว่า "The worst sound system in my life" แปลเป็นภาษาไทยว่า นี่คือระบบเสียงที่แย่ที่สุดในชีวิตของผม และติดเทรนด์ X ไปอย่างรวดเร็ว ล่าสุดได้เจอเจ้าตัว ก็ต้องขอถามถึงเรื่องนี้สักหน่อย ซึ่งแบมแบมเผยว่า ถามว่าเสียใจไหม งานแรกที่ราชมังของตน มันเป็นอย่างนั้น ตนเสียใจและเสียดาย รู้สึกดีที่หลายคนชื่นชมว่าตนกล้าพูดในสิ่งที่จะทำให้มันดีขึ้น แต่อีกใจก็รู้สึกกังวลเหมือนกัน เพราะมันจะกลายเป็นว่าตนบ่นเยอะ เสียวๆเหมือนกัน เพราะมีแต่บริษัทใหญ่ๆ แต่ยังไงคนดูก็ต้องมาก่อน เพราะถ้าไม่มีคนดู บริษัทใหญ่ๆเหล่านั้นก็จะไม่มีอะไรเลย ต้องเอาผู้บริโภคเป็นหลัก ดีใจที่เป็นกระบอกเสียงพูดแทนคนดู เพราะว่าโลกเราเดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไป คนดูเดี๋ยวนี้ดูเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรดักชั่น ระบบเสียง หรือเสื้อผ้า ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน แค่มาเต้นก็พอใจแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ไหน ก็ควรที่จะทำให้ดีกว่าคนอื่น ทำให้ออกมาดีที่สุด